สิ่งหนึ่งที่ดาราศาสตร์จะสร้างอะไรบางอย่างให้กับทุกคนได้
อืม
ผมมองว่ามันทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตนขึ้น
อืม
ทำให้เรารักกันในเชิงของมนุษยชาติมากยิ่งขึ้น คือยิ่งศึกษาไปเรื่อยๆเรายิ่งรู้ครับว่าชีวิตเปราะบางมาก
อืม
โอกาสที่ดาวอย่างโลกที่เกิดขึ้นมา มันเป็นอะไรที่บังเอิญมากๆว่าเราอยู่รอบดาวฤกษ์ถูกดวง
อืม อืม
อยู่ถูก Galaxy ความผิดพลาดเหตุการณ์แค่แวบเดียว
อืม
เราไม่มีทางรู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอยู่จริงไหม
อืม
นักดาราศาสตร์ไม่สามารถพิสูจได้นะฮะว่าวันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมา ไม่มีอะไรที่พิสูจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ใช่คนของชาติใดชาติหนึ่ง
อืม
แต่เราคือพลเรือนของโลกที่จะดูแลโลกใบนี้อย่างไรเพื่อส่งต่อรักษาบ้านแห่งเดียวที่เรารู้จักเนี่ยครับให้อยู่ต่อไปได้ถึงนานตราบนานที่สุด
อืม อืม อืม
ผมรู้สึกว่ามันมันทำให้ไม่ได้รู้สึกว่า
อืม อืม
ชีวิตมันต้องโหต้องยิ่งใหญ่ คุณต้องทำต้อง
อืม อืม
ไขว่คว้าเพื่อจะเป็นอันดับหนึ่ง คุณเป็นอันดับหนึ่งแล้วคุณก็เป็นอันดับหนึ่งบนดาวดวงหนึ่งที่ไม่ได้พิเศษจากดาวดวงอื่นอะไรเลย
อืม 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 <chuckles>
มันทำให้เราลดความเห็นแก่ตัวลงแล้วเห็นแก่ความเป็นชีวิตของมนุษยชาติในองค์รวมมากขึ้นได้ครับ
อืม อืม ค่ะ